พี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็มาต่อกันอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับของชุด เจ ดี คลัตช์ก้อนก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าชุด เจ ดี คลัตช์ก้อนเนี่ยมันไม่กลมนะเท่าที่ผมเคยเจอนะครับจริงครับชุด เจ ดี คลัตช์ก้อนไม่ว่าแท้หรือไม่แท้นะเพราะว่าผมเคยเอาชุด เจ ดี คลัตช์ก้อนของแท้ไปเข้าโรงกลึงนะมันไม่กลมนะครับตรงนี้มันไม่กลมนะอ่าตรงนี้อ่าเราต้องรู้เราต้องเข้าใจถ้าหากว่ามันกลมมันจะลื่นไปเลยแต่ถ้ามันเยื้องหนีศูนย์อยู่นิดๆนะครับอ่าตรงนี้แหละนะครับมันจะทำให้ลดอาการคลัตช์ลื่นลงไปได้นะครับทุกท่านแต่ในกรณีที่เป็นชามคลัตช์ของเทียมแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของความกลมมันไม่ได้สเปคอยู่แล้วนะครับเรื่องของอาการสั่นผมว่ามีนะครับ เดี๋ยวอาการสั่นนั้นมันมาจากตรงไหนนะทีนี้เรามาดูกันตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าชามเนี่ยเห็นไหมขอบของชามนะครับขอบของชามเห็นไหมอ่าขอบของชามฝั่งหนึ่งมันโผล่ฝั่งหนึ่งมันไม่โผล่เห็นไหมเนี่ยนะฝั่งหนึ่งมันโผล่ฝั่งหนึ่งมันไม่โผล่เนี่ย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 นะครับฝั่งนี้มันไม่โผล่เห็นไหมมันไม่มีตะเข็บเงาเลยเห็นไหมด้านล่างอ่ามันไม่มีตะเข็บเงานะครับนี่เห็นไหม มันไม่มีตะเข็บเงาแต่พอเราหมุนไปเห็นไหมตะเข็บเงามันเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นสองชั้นนะฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนี้มันไม่มีสองชั้นเห็นไหมอ่านะครับนี่ก็คือความแตกต่างแน่นอนนะครับว่าชามมันไม่กลมยังไม่พอแต่ว่ามันเลยป้ายมาเยอะมันอาจจะทำให้รถของเรามีอาการสั่นนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ไม่กลมแน่นอนเราต้องก็ต้องเข้าใจนะตรงจุดจุดนี้ด้วยว่าของเทียมนะครับ